วันนี้เรามาเรียนแคลคูลัส3ในคาบที่ 10นะคำต่อในหัวข้อใหม่นะครับที่มีชื่อว่าอุปนัยทางคณิตศาสตร์ นะคาบนี้จะเรียนแค่เป็นหัวข้อใหม่แล้วก็เรียนแค่คาบเดียวนะจะไม่ต่อเนื่องกับคาบอื่น แต่ว่าเนื้อหานี้ก็จะมีไปมีส่วนในการพิสูจน์เนื้อหาของคาบเรียนที่เหลือ นะอีก4คาบเรียนด้วยกันก็คือ 11 12 13 แล้วก็ 14มันจะแทรกอยู่นิดนึง แต่ว่าโดยเนื้อหาของมันเนี่ยมันเป็นตัวที่แยกออกมา แล้วก็ มันจะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้สำหรับพิสูจน์อะไรต่างๆนานา แล้วก็อื่นก็มาดูกันนะก็มีเป้าหมายการเรียนรู้นิดหน่อยนะครับก็คือให้เข้าใจ ว่าไออุปนัยคณิตศาสตร์มันคืออะไร ก็พิสูจน์ได้นะครับแล้วก็เทียบได้นะครับว่ามันจะมี2แบบว่า2แบบนี้มันต่างกันอย่างไร เราจะมาเรียนทั้งหมด3อย่างนี้ด้วยกัน นะแล้วก็เริ่มกันที่เรื่องของการพิสูจน์การคณิตศาสตร์กันก่อน นะครับว่าคณิตศาสตร์เวลาเขาพิสูจน์อย่างไร ก่อนอื่นการพิสูจน์เนี่ยมันจะต่างจากการคำนวณ นะการคำนวณคนละเรื่องกัน เช่นถ้าเกิดบอกว่าให้หาจะบอกว่าจงหาค่าของ integrate x กำลังสองจาก0ถึง1และ dx อันเนี้ยเวลาเราทำลงมามันก็คือการคำนวณ นะตามปกติปริพันธ์อันนี้ x กำลังสอง dx ได้เท่าไหร่1ส่วน3 x กำลัง3นะครับ x เป็น0ถึง1ก็ได้เป็น1ส่วน3คูณ1กำลัง3แล้วก็ลบ1ส่วน3คูณ0กำลัง3ได้1ส่วน3อ่ะ อันนี้ก็จบ1ข้อ อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าการคำนวณ แล้วอะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่คำนวณ เช่นบอกว่าจงพิสูจน์ว่า ปริพันธ์ x กำลัง2 dx มากเท่ากับ0เสมอ นะไม่ว่า a จะเป็น เสมอสำหรับค่า a ที่เป็นบวก สำหรับ ค่า a ที่เป็นบวก จริงๆที่เราเรียนกันมาทั้งหมดเนี่ย ใน9คาบแรกเนี่ยที่จริงมันเป็นเรื่องของการคำนวณทั้งหมดเลย ไม่ได้มีอะไรเป็นส่วนพิสูจน์ เพราะว่ามันมีโจทย์ปัญหามาเราก็เอาไปใส่สูตรของเราแล้วก็ได้ผลลัพธ์มาเป็นตัวเลข1ตัว แต่ว่า มันจะมีโจทย์อีกแบบหนึ่งที่เขาให้เราพิสูจน์ ก็จะเห็นว่าสิ่งประโยคนี้เขาถามว่าอะไรให้เราพิสูจน์ว่าปริพันธ์นี้มากกว่า0เสมอ สำหรับค่า a สำหรับขอบเขตบนถ้าเกิดเป็นบวก แต่ฉะนั้นเขาไม่ได้บอกให้เราหาค่านะโจทย์ไม่ได้บอกว่าให้หาค่านี้มาว่าเป็นเลขอะไรแต่โจทย์บอกให้เราเทียบว่า พิสูจน์สินะบอกสิว่าค่านี้มันมากกว่าเท่ากับ0เสมอ ซึ่งวิธีการเขียนก็จะต่างกันไป นะก็อาจจะต้องคำนวณบ้างอาจจะต้องวิเคราะห์อะไรต่อบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์จะไม่ใช่เลขตัวเดียวเป็นคำตอบ ผลลัพธ์ก็จะบอกว่า ประโยคนี้เป็นจริง ผลลัพธ์นี้ถ้าเกิดพิสูจน์มาเรื่อยๆก็จะบอกว่าอันนี้เป็นจริง อันนี้คือของการพิสูจน์ นะอย่างเช่นอันนี้พิสูจน์คร่าวๆได้นะครับโดยการ อันนี้พิสูจน์โดยไม่ต้องคำนวณก็ได้ พิสูจน์โดยการวาดภาพ ว่าถ้าเกิดเรารู้กราฟ x กำลังสองเนี่ยมันคือกราฟนะพาราโบลา พาราโบลามันเป็นกราฟหน้าตาแบบนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะหาปริพันธ์หรือหา ปริพันธ์จาก0ถึง a นั่นนึกภาพตาม ถ้าเกิด a อยู่ทางขวา a เป็นบวกเนี่ย ปริพันธ์ก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งพื้นที่ตรงเนี้ยมันอยู่เหนือแกน x มันก็เลยเป็นบวก เราก็เลยบอกว่าเนื่องจากฟังก์ชันนี้เป็นบวกฉะนั้นปริพันธ์เลยเป็นบวก มันก็จะ ต้องนะเขียนเป็นบรรทัดว่าเพราะอะไรเช่นเนื่องจาก เป็นการให้ผลเนื่องจาก x กำลังสอง มากกว่าเท่ากับ0เสมอ ฉะนั้น พื้นที่ ใต้เส้นโค้ง เส้นโค้ง จึงเป็นบวกด้วย จะเห็นว่าที่เราทำเนี่ยไม่ได้มีการคำนวณเลย เราใช้นิยามปริพันธ์บอกว่าอ๋อนะถ้าเกิดเราวาดรูปมาจะได้รูปที่แสดงพื้นที่ที่อยู่เหนือแกน x พื้นที่เหนือแกน x ก็คือเป็นบวก ดังนั้นก็เลยสรุปได้ว่าปริพันธ์เนี่ยเป็นบวก เห็นไหมว่าไม่มีการคำนวณเลย เป็นหลักการใช้เหตุผลเพราะ A จึงเกิด B เพราะ B จึงเกิด C อันนี้คือสิ่งที่เรา เรียกว่าการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ ครับทีนี้ รูปแบบการพิสูจน์ก็จะมีหลายแบบ แต่แบบที่เราจะเรียนในวันนี้ นั่นก็คือจะเป็นการพิสูจน์ในรูปแบบที่เป็นตรรกศาสตร์ คือพิสูจน์ว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นจริง อะไรสักอย่างเป็นเท็จ จะมีประโยคมาให้ จะมีสัญลักษณ์มาให้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเท็จ และจนกว่าเราจะพิสูจน์จนกว่าเราจะแสดงให้เห็นว่า สิ่งที่เขาเขียนมา มันเป็นจริงหรือเท็จ ฉะนั้นก็ ลองไปดูกันคร่าวๆทบทวนตรรกศาสตร์ ว่าศัพท์ที่ต้องใช้ในคาบเรียนนี้มีอะไรบ้าง ก็เริ่มจาก มันจะมีศัพท์สองอันคือหนึ่งก่อนคือประพจน์ นะประพจน์ ไม่ใช่ไวยพจน์เพชรสุพรรณ เพชรพืช ไม่ใช่นะครับ ก็นะคือประโยคที่มีค่าความจริงหรือเป็นจริงหรือเท็จ มันมีค่าของมันแต่ค่าของมันมีแค่จริงหรือเท็จ นะไม่ใช่เป็นตัวเลข อย่างเช่นประโยคแรกบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ถามว่านี้เป็นจริงหรือเท็จ แล้วทุกคนหันไปดูตะวันออกของตัวเองมีพระอาทิตย์ไหม ถ้าเกิดมีก็คือผิดเพราะว่าตอนนี้มันบ่ายแล้วมันอยู่อีกฝั่งแล้ว ฉะนั้นอันนี้เป็นจริง ประโยคที่เราพูดเนี่ยเป็นจริง หรือประโยคที่2ประโยคที่2บอกว่าเพนกวินอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ เป็นจริงไหม เพนกวินบ้านเราอยู่ขั้วโลกเหนือจริงไหม มีใครรู้บ้าง เป็น fun fact เป็นเท็จนะครับข้อนี้ เพราะอะไร เพนกวินมันอยู่ขั้วโลกใต้ ขั้วโลกเหนือมันเป็นหมีขั้วโลกเหนือ มันอยู่แยกกัน เขาก็มันมีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมหมีขั้วโลกเหนือถึงไม่กินเพนกวินเป็นอาหาร เพราะมันอยู่คนละซีกโลกกัน เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประโยค ที่เราบอกได้ว่าจริงหรือเท็จ ซึ่งเราบอกได้ว่าเท็จ หรือข้อ3ทุกคนอาจจะเห็นไปแล้วทุกคนจะได้เกรด4วิชานี้ จริงหรือเท็จ ไม่มีใครคิดว่ามันจริงหรอก อันนี้จริงๆก็ยังไม่ชัวร์นะแต่ว่า บอกว่าเท็จก็ไม่ผิดนะเพราะว่า มีเงื่อนไขต่างๆหรืออาจจะบอกว่าบอกไม่ได้ก็ได้แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของประพจน์แต่ว่าในที่นี้ถือว่าเป็นเท็จแล้วกันเพราะว่าเกรดมันก็จะมีการตัด เป็นเส้นเป็นระดับขั้นไป อันนี้คือประพจน์นะครับที่บอกได้ตรงว่าจริงหรือเท็จเป็นสองขั้ว ทีนี้ก็จะ มีประโยคอีกประเภทหนึ่ง ที่บอกความจริงได้เหมือนกันแต่ว่ามันมีตัวแปรติดอยู่ด้วย เป็นประโยคที่มีตัวแปรติดอยู่ด้วย ประโยคทำนองนี้แหละแต่มีตัวแปรติดอยู่ ซึ่งประโยคนั้นจะหาค่าความจริงได้ก็ต่อเมื่อ เราบอกว่าตัวแปรนั้นคืออะไร แล้วหาความจริงได้ต่อเมื่อบอกว่าตัวแปรนั้นคืออะไร เช่นประโยคแรกเราบอกว่าเราเปลี่ยนเป็นบอกว่าพระอาทิตย์ ขึ้นทางทิศ x พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศ x ความหมายคืออะไรความหมายคืออ้าว นั่นเหมือนมีข้อมูลที่ยังไม่บอกว่า x คืออะไร ถามว่าเราบอกได้ไหมว่ามันจริงหรือเท็จ ยังไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีใครบอกเราว่า x คืออะไร นะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่า นะมีคนบอกว่าถ้า x เป็นตะวันออก แล้วจะเป็นจริง ถ้าเกิดให้ค่า x มา บอกได้ หรือถ้าเกิดเราบอกว่า ถ้า x เป็นทิศเหนือ x เป็นเหนือครับแล้วประโยคนี้จะเป็นเท็จ นะมีอีกขั้นหนึ่งมีตัวแปรขึ้นมาตัวแปรหนึ่ง โดยประโยคมันบอกไม่ได้แต่ว่า ถ้าเกิด แต่เรารู้แหละว่าถ้าเกิดมีคนบอก x ออกมามันคืออะไรเราก็บอกได้ทันทีว่าจริงหรือเท็จ แต่วันนี้คือประโยคที่เราเรียกว่า มีชื่อแฟนซีแฟนซีของมันก็คือเป็นภาคแสดงแต่ว่าไม่ต้องสนใจมันก็ได้แค่สนใจว่า นะเป็นประโยคที่มีตัวแปร x ถ้ามีเขาให้ x มาเราก็จะบอกความจริงได้ โดยที่เราจะเขียนเป็นรูปของ px และจะคล้ายๆฟังก์ชันแต่อันนี้ไม่ใช่ฟังก์ชันซะทีเดียว มันจะเป็นประโยคในรูปแบบนี้ p ก็แค่เหมือนเดิมเป็นแค่ชื่อเฉยๆไม่ได้มีอะไรพิเศษจะเป็นเขียนเป็น a b c d ก็ได้ แต่ว่าเราใช้ตัว p เพราะว่า ในเรื่องนี้ p มันย่อมาจากนี่ predicate เรามาดูตัวอย่างอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นทางคณิตศาสตร์ นั่นกำหนดว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราพูดถึงจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกก็คือพูดถึงเลข1 2 3 4 5ไล่ไปเรื่อยๆ ถ้าถามว่าภาคแสดงนี้เป็นจริงเมื่อไหร่ ภาคแสดงนี้เป็นจริงเมื่อไหร่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันเขียนอะไรครับอันแรกก็คือเป็นแค่สัญลักษณ์ เป็นการแทนเฉยๆก็คือแทนที่เราจะเขียนประโยคนี้ตลอดเวลา เราเขียนแค่ pn พอ หลังจากนี้เราเขียนแค่ pn ก็พอเข้าใจแล้วว่าเราพูดถึงประโยคนี้นะ แล้วทีนี้ตัวแปรเป็นตัว n ไม่ใช่ x ว่าก็ให้ตัวแปร match กันก็บอกและประโยคนี้คือการบอกว่า n กำลังสองลงท้ายด้วยเลข6ซึ่งเราไม่รู้ว่า n คืออะไร แปลว่าเรายังบอกค่าความจริงไม่ได้ ยังไม่มีใครบอกได้ว่าจริงหรือเท็จเพราะเหมือนมีข้อมูลที่มีคนกักอยู่ แต่ว่า สมมุติถ้าถามว่าถ้าใส่เลข n เป็น1ลงไปจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะกลายเป็นว่า1กำลังสองลงท้ายด้วยเลข6ท้ายด้วยเลข6อันนี้เราบอกไปแล้วว่าจริงหรือเท็จ อันนี้เท็จ เพราะว่า1กำลังสองมันเป็น1เลข1ลงท้ายด้วยเลข1ไม่ใช่6แล้ว หรือถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนเลขดูเป็น3เกิดอะไรขึ้น3กำลังสองลงท้ายด้วยเลข6อันนี้บอกได้ไหมว่าประโยคนี้จริงหรือเท็จ ก็เท็จเหมือนเดิม นะลองไปนับเลขดู3กำลังสองได้9ไม่ลงท้ายด้วยเลข6ถ้าเปลี่ยนเป็น4ดูเกิดอะไรขึ้น ถามว่า4กำลังสองลงท้ายด้วยเลข6จริงไหม แล้วกดเครื่องคิดเลขดูอันนี้เป็นจริงแล้ว อันนี้เป็นจริงแล้ว อีกที p1 เป็นซ้าย p3 เป็นเท็จ p4 เป็นจริง งองูไม่ไปด้วย งองูโดนทิ้งอ่ะจริง หรือ p6 เป็นจริงไหมข้อนี้6กำลังสองลงท้ายด้วยเลข6จริงไหม จริง เหมือนเดิมไปกดเครื่องคิดเลขดูได้6กำลังสองได้36 36ลงท้ายด้วยเลข6แน่นอนฉะนั้น p6 ก็เป็นจริง ฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวอย่างของการนะของ ภาคแสดงนะครับหรือสัญลักษณ์นี้ ที่มีตัวแปร ตอนนี้ยังบอกไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดมีคนให้ตัวแปรให้ตัวเลขมาปุ๊บแทนค่าปุ๊บก็จะได้ประโยคที่บอกได้ว่าจริงหรือเท็จ อันนี้คือตัวอย่างประโยค ที่1มาตัวอย่างประโยคอีกประโยคหนึ่งกัน นะเหมือนเดิมอันนี้กำหนดไว้ก่อนว่าเราพูดถึง n ที่เป็นจำนวนเต็มบวกอย่างเดียว เหมือนเดิมพูดถึง1 2 3 4 5อะไรไป ถามว่าภาคแสดงนี้เป็นจริงเมื่อไหร่ อันนี้เป็นประโยคบอกว่าอะไรบอกว่า n คูณ n บวก1เป็นจำนวนคู่ n คูณ n บวก1เป็นจำนวนคู่ ประโยคนี้เราบอกไม่ได้ว่าจริงหรือเท็จนะ จนกว่าจะมีใครให้ค่า n เรามา ถามว่าถ้าเกิดมีใครให้ค่า n เรามาทำเราหาได้ไหมหาได้ เหมือนว่ามีคนถามว่า p1 เป็นจริงไหม ความหมายคือถ้าเกิดเราแทนค่า n เป็น1ลงไป แล้วประโยคนี้จะเป็นจริงไหม1คูณ1บวก1เป็นจำนวนคู่ จริงไหมกดเครื่องคิดเลขดู นะก็จริง p1 เนี่ย เป็นจริง เมื่อกี้ตกคำว่าเป็นไปนะเป็นจริง ว่ามันขึ้น1คูณ2 2เป็นจำนวนคู่ เราลองแทนเลขอื่นเช่นเลข2แล้วกัน แล้ว2คูณ2บวก1เป็นจำนวนคู่ ประโยคนี้เป็นจริงไหม ก็ยังจริงนะเพราะว่า2คูณ2 2คูณ3เป็น6 6เป็นจำนวนคู่อ่ะจริง นี่ก็เป็นจริงเหมือนกัน ที่3เป็นจริงไหม ถ้าเกิดแทนค่าเป็นเลข3ในประโยคนี้ ก็จะได้บอกว่า3คูณกับ3บวก1เป็นจำนวนคู่ จริงไหม3คูณ4ได้12 12เป็นจำนวน คู่ก็เป็นจริง นะแค่นี้อันนี้คือ เช็คคร่าวๆนะเช็คแค่บางตัวเลขว่า มันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จ อันนี้คือเท่านี้นะครับการปูพื้นฐาน ของสัญลักษณ์ทางตรรกศาสตร์ที่เราจะใช้ในคาบเรียนนี้กัน